สวัสดีค่ะ นี่ยายนัดผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะพี่น้อง ง่ายๆค่ะ ผัดใส่ลูกชิ้นปลาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ไข่ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ อาหารจานด่วนเนาะค่ะพี่น้อง ผัดเสร็จแล้วยายจะไปเก็บเห็ดค่ะ ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดหาเลาะโคกเลาะป่าเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวอัน คล้ายๆผัดซีอิ๊วเนาะจ้าพี่น้อง บ่มีผักค่ะ เลยใส่แต่ไข่กับลูกชิ้นเนาะค่ะกระเทียมพี่น้อง ลูกชิ้นปลาค่ะ อันเป็นผัดไทยล่ะค่ะ มันเป็นซองของผัดไทยแต่ยายบ่ใส่ใส่ผัดไทยเนาะค่ะ เลยผัดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยพี่น้อง ค่ะเด้อกินผัดก๋วยเตี๋ยวอันเส้น ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำยายนัดคล้ายๆผัดซีอิ๊วล่ะค่ะ ผัดหมี่พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟล่ะค่ะ ที่มันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า แม่กินผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว ผัดซีอิ๊วเนาะค่ะพี่น้อง กินน้ำยายได้ค่ะเด้ออาหารจานด่วนพี่น้อง ง่ายๆค่ะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ ที่แรกว่าสิกินต้มมะม่ามันบ่มีมะม่าเนาะพี่น้องมันเหมิดค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ จะได้บ่มีผักเนาะค่ะพี่น้องกินกับถั่วงอกสดๆคือจะแซ่บเนาะค่ะยายบ่มีค่ะพี่น้อง มีอะไรก็กินอันนั้นเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ แต่ก็แซ่บความแซ่บบ่ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผัดซีอิ๊ว จะได้เนาะบ่มีผักเนาะค่ะ ผักสดๆกินกับกระแซ่บเด้อค่ะพี่น้องถั่วงอกสดๆเนาะค่ะเนาะ อืม ใส่ลูกชิ้นปลาพุ่นเด้พี่น้อง แซ่บน้ำลูกชิ้นพุ่นเด้ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพอแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง โอ้ย หลายค่ะพี่น้อง ทำง่ายๆแต่ก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตยายนาดบ่ยุ่งยากในการอยู่การกินเนาะจ้ะ มีอะไรก็กินเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อยายบ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะยายไปเฮ็ดงาน หุงข้าวร้อนๆพี่น้องเอ้ย ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ คลุกซีอิ๊วขาวขอให้มีพริกหน่วยพริกผงพี่น้องไปได้เลยค่ะ แต่คันกินขนมปังพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้พอชั่วโมงดอกท้องห้องจะกึกกึกอยู่พี่น้อง กินซ้ำนี้ก่อนค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องมาแบ่งเอาน้ำย่ายได้อค่ะนี่เหลือบักจานบักง่ายหนึ่งเลยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วใส่ลูกชิ้นปลาเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมและให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ